ผมขอให้น้องเฟ-รินส่งเสียงให้กับสื่อมวลชนก่อนเดินทางไปตกเป็นคนที่3ครับเชิญครับ
ฝากพี่ๆสื่อทุกคนนะคะ ช่วย หาความจริงในการทำการจำลองครั้งนี้นะคะ ให้กับพี่แตงโมด้วยค่ะก็
โอเค เตรียมตัวก่อไว้ ก่อไว้นะครับ รู้สึกเปียกไหมครับ
เปียกเลยค่ะ
เปียกใช่ไหม
แค่นั่งหยอกแค่นี้ก็เปียกแล้ว
ตอนนี้จับสองมืออยู่ถ้าคิดว่าเปียกด้วยขนาดล้างแล้วก็ถกผ้าขึ้นมาแล้วจะแหวกเพื่อปัสสาวะยากไหม
ยากค่ะยากมากเพราะว่าแบบรถมัน
ยาก
เรือมันโคลงเคลงอะค่ะ
เรือมันโคลงเคง
ทรงตัวมันลำบาก
แล้วเปียกเลยเนี่ยมันเหมาะแก่การปัสสาวะไหม ยาก
ยากมาก
แล้วถ้ามีผู้ชายนั่งอยู่ตำแหน่งคุณณวัฒน์คิดว่าจะทำไหมปัสสาวะท่านี้
ไม่กล้าเลยค่ะเพราะว่าด้วยความที่พี่จะบอกว่าเป็นดาราถึงว่าเราไม่ใช่ดาราเราก็ไม่กล้าฉี่ให้ผู้ชายดูอะค่ะ
ไม่มีทาง
ไม่มีทางแน่นอน
โอเค ตอนนี้ความเร็ว8น็อตนะครับ3 2 1น้องเฟ-รินปลอดภัยไหม ปลอดภัย ไม่มีอะไรเลย